สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจกันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube อีกสองช่องทางนะครับให้กดติดตามรับฟังกันได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้งสามลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็คือเรื่องของความพร้อมก่อนเกมนะครับที่เอริกเทนฮากมีการให้สัมภาษณ์ออกมาล่าสุดนะครับเทนฮากเนี่ยก็พูดถึงเรื่องการเสริมทัพนะครับเทนฮากบอกว่าทางสโมสรเนี่ยยังคงมีแผนเสริมทัพเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งขุมกำลังเชิงลึกต่อไปนะครับโดยที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บหรือว่าไม่ได้รับบาดเจ็บนะเจ็บไม่เจ็บเนี่ยยังไงทางสโมสรก็มีแผนที่จะเสริมทัพเพื่อสร้างขุมกำลังให้มันดีขึ้นมากกว่านี้อยู่แล้วนะฮะแล้วก็คงเป็นความตั้งใจของทางสโมสรตั้งแต่แรกนั่นคือสิ่งที่ทางเทนฮากยืนยันนะครับว่าการเสริมทัพมีแน่นอนแต่จะเป็นใครรายต่อมาเราก็ยังไม่ทราบนะตอนนี้ก็มีข่าวกับอูกาเต้เดลิกแล้วก็มาสลาอุยที่มีข่าวอย่างหนักในตอนนี้สามรายนะครับส่วนเรื่องของผู้เล่นได้รับบาดเจ็บนะครับในรายของเลนี่โยโร รัสมุสฮอยรุนพักยาวไปแล้วเรียบร้อยนะครับคอนเฟิร์มเทนฮากไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายแต่ในรายของแรดฟอร์ดแล้วก็แอนโทนีซึ่งแอนโทนีเนี่ยเหมือนกับว่าเห็นภาพการลงฝึกซ้อมด้วยแต่พร้อมไม่พร้อมต้องรอติดตามกันในรายของแรดฟอร์ดเทนฮากบอกว่าต้องรอดูก่อนและแน่นอนว่าทีมเนี่ยก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะว่ามันคือเกมส่งท้ายช่วงทัวร์ละแล้วก็อีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะมีการเริ่มต้นซีซั่นอย่างเป็นทางการเตะในลีกกันแหละนะฮะแล้วก็เราต้องมีเกมพบกับซิตี้อีกเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็นความเสี่ยงเทนฮากก็จะไม่ทำแน่นอนนะครับอย่างเช่นในรายของแรดฟอร์ดที่มีอาการบาดเจ็บในเกมที่ผ่านมาก็พูดแบบเปรยๆนะว่าเราไม่ต้องการเสี่ยงนะครับแต่ว่าก็ต้องรอดูกันก่อนบางทีอาจจะไหวก็ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็ได้นะครับประมาณนี้นะฮะส่วนในรายของแม็กโทเมเน่เทนฮากบอกว่าแม็กโทเมเน่เนี่ยนะครับภาพรวมแล้วเทนฮากพอใจเกี่ยวกับผลงานของแม็กโทเมเน่นะแล้วก็พอใจที่มีแม็กโทเมเน่อยู่ในขุมกำลังซึ่งแม็กโทเมเน่เนี่ยมีอิทธิพลต่อทีมมากในแง่ของผลงานด้านเรื่องของหัวจิตหัวใจทีเด็ดในตำแหน่งการลุ้นประตูสำคัญนะครับเทนฮากเน้นย้ำนะว่าพอใจมากที่มีแม็กโทเมเน่อยู่ในทีมมันก็เหมือนกับเป็นการเน้นเกี่ยวกับกระแสข่าวการย้ายทีมด้วยว่าในมุมมองของเทนฮากแล้วเขาก็ไม่อยากขายนะฮะคือมีแม็กโทเมเน่อยู่ต่อมันก็ไม่ได้แบบมีผลเสียอะไรแล้วกันนะครับแต่การย้ายทีมเนี่ยถ้ามองอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นความต้องการภาพรวมของสโมสรด้วยการสร้างทีมใหม่โดยที่ถ้าเกิดมองแล้วว่าขายแม็กโทเมเน่แล้วก็ได้นักเตะรายใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาให้กับเทนฮากเนี่ยภาพรวมของทางสโมสรน่าจะมองในรูปแบบแบบนั้นนะครับก็เลยมีการปักราคาแม็กโทเมเน่เอาไว้ประมาณสามสิบล้านปอนด์นี่คือข้อมูลที่ผมเพิ่มเติมให้แล้วกันนะครับแต่ในส่วนของความพอใจ ต่อแม็กโทมิเนเนี่ยเทนฮากพูดเองนะว่าเขาแฮปปี้กับการมีแม็กโทมิเนอยู่ในทีมนะครับมันก็เป็นคำยืนยันแหละว่าการย้ายเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้นสูงเหมือนกันนะถึงแม้ว่าจะมีข่าวว่าฟูแล่มทีมจากลีกตุรกีแล้วก็หลายๆทีมในอังกฤษให้ความสนใจส่วนเรื่องของนักเตะที่กลับมาจากการรับใช้ทีมชาติก็มีรูปภาพให้เห็นแล้วนะครับบรูโน่บาเยนเดียนะครับก็มาแล้วนะฮะดัลโลการาโชนะครับก็มาแล้วเช่นกันทางเทนฮากบอกว่าเรามีแผนรับมือเฉพาะบุคคลเกี่ยวกับผู้เล่นที่เดินทางกลับมาฝึกซ้อมหลังจากที่ไปรับใช้ทีมชาติมาก็จะมีการร่วมซ้อมเริ่มซ้อมเนี่ยวันศุกร์นะฮะมาร์ติเนสก็วันจันทร์นะครับทุกอย่างเนี่ยได้มีการเตรียมสำหรับความพร้อมของนักเตะทุกคนเอาไว้แล้วทั้งนักเตะที่ร่วมทัวร์ก็ซ้อมกันตามปกติส่วนนักเตะที่เพิ่งกลับมาก็จะมีการเหมือนกับทีมงานคอยที่จะประกบติดตัวอยู่ที่สโมสรหรือว่าอยู่ที่เมืองแมนเชสเตอร์นั่นเองนะครับรอให้ขุมกำลังชุดทัวร์เนี่ยกลับไปก็คอยเอาไปผสมกันนะครับอะไรประมาณนั้นในเรื่องของการจัดทัพในแมตช์ Community Shield เนี่ยเทนฮากบอกว่าขอประเมินดูก่อนในช่วงสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรกรณีของจาดอนซานโชก็ถือว่าได้ร่วมทัวร์ใน pre-season รอบนี้แบบเต็มๆนะครับก็มีลุ้นเหมือนกันส่วนในรายของเซิร์กซีนะครับก็กลับมาแล้วเหมือนกันนะฮะเราก็จะมีการพยายามจัดรูปแบบทีมให้แบบลงตัวมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ในการดวลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับเทนฮากมีการทิ้งท้ายอีกนะครับก็พูดถึงอาร์เนอร์สล็อตนะครับกุนซือใหม่ของ Liverpool นะเทนฮากบอกว่าภาพรวมนะครับเขาไปรับงานกับทีมที่ดีนะโครงสร้างสโมสรก็ดีแล้วก็มีผู้เล่นที่ดีฟุตบอลของ Liverpool ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วก็ผมแน่ใจว่าสล็อตสามารถนำมาประยุกต์ให้มันกลมกล่อมเข้ากับสิ่งที่เขาเองต้องการนะครับก็ถือว่ามีทรงที่ดีการคุมทัพแนวทางที่ดีแล้วกันนั่นคือสิ่งที่เอริกเทนฮากมีการกล่าวชมกุนซือใหม่ของ Liverpool นะครับก่อนเกมที่เราต้องเจอกับ Liverpool นี่แหละในแมตช์กระชับมิตรนะครับส่วนในเรื่องของไทเลมาเลเซียเทนฮากบอกว่าการกลับมาของมาเลเซียไม่ไกลแล้วนะครับเข้าใกล้มีความคืบหน้าทางบวกเพิ่มขึ้นก็อีกไม่นานเขาสามารถกลับมาฝึกซ้อมกับทีมได้อีกครั้งนะฮะแล้วก็ลำดับต่อไปก็คือกลับมาแสดงผลงานให้กับทุกคนได้เห็นอีกครั้งได้อย่างแน่นอนนะครับก็อาจจะเป็นภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้านี้นะครับก็น่าจะพร้อมแล้วแหละสำหรับมาเลเซียนะฮะก็เข้าใกล้แล้วนะครับส่วนกรณีของจาดอนซานโชเทนฮากก็โดนยิงคำถามนะครับอีกครั้งหนึ่งแหละว่ามีวิธีการแก้ปัญหาสำหรับประเด็นของซานโชอย่างไรเทนฮากบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราทิ้งมันไว้ข้างหลังนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวที่แบบมีข้อบาดหมางกันนะทิ้งกันไปนะครับแล้วก็เรามีการพูดถึงทุกเรื่องราวนะที่มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีการขีดเส้นกันเอาไว้วางมาตรฐานเอาไว้ว่าสิ่งนั้นควรทำสิ่งนี้ไม่ควรทำอะไรอย่างไรนะครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกันต่อไปนะฮะแล้วก็สิ่งไหนที่เราจะอยู่ด้วยกันได้ข้อตกลงร่วมกันนั่นแหละนะครับแน่นอนครับว่า สุดท้ายมันก็จบในรูปแบบที่เราทราบกันแล้วก็เราต้องการทีมที่ดีเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเทนฮากกล่าวต่อนะครับเกี่ยวกับการพูดคุยกับจาดอนซานโชนั่นแหละแล้วก็พูดถึงคุณภาพนั่นแหละนะครับเทนฮากบอกว่าตอนที่เขาเข้ามาเนี่ยนะครับเขาเนี่ยต้องการผู้เล่นที่ดีที่สุดเพื่อสร้างทีมก็คือกุนซือทุกคนนั่นแหละต้องการผู้เล่นที่ดีที่สุดอยู่ในทีมอยู่แล้วและแน่นอนครับว่าผู้เล่นที่ดีมากๆเนี่ยก็มีจาดอนซานโชอยู่ในลิสต์รายชื่อนั้นในตอนที่เขามารับงานนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเคลียร์นะเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้นะฮะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันอีกนะครับนักข่าวก็ขยันถามเหลือเกินเทนฮากก็ต่อไปหลายรอบแล้วนะว่าเคลียร์กันไปแล้วนะครับประเด็นของคาเซเมโร่นะครับเทนฮากให้เหตุผลเกี่ยวกับการที่ไม่มีคาเซเมโร่ในแมตช์นัดชิง เอฟ เอ คัพที่ผ่านมานะฮะแล้วก็เป็นเรื่องราวดราม่าอยู่พอสมควรเลยนะครับซึ่งเทนฮากบอกว่าเราก็ต้องตัดสินใจนะเทนฮากกล่าวในเชิงที่มันเป็นเรื่องของทางด้านแท็กติกการเปลี่ยนแท็กติกการปรับทัพต่างๆให้มันมีความเหมาะสมนั่นแหละนั่นคือเหตุผลล้วนๆเลยนะครับไม่มีใครสามารถเล่นได้แบบทุกเกมมันเป็นไปไม่ได้นะฮะแต่คาเซเมโร่คือนักเตะที่สำคัญมากๆของทีมเขาคือผู้นำแล้วก็เขาสามารถสร้างความแตกต่างให้กับทีมของเราได้เทนฮากถูกถามเกี่ยวกับอนาคตของคาเซเมโร่เพิ่มเติมนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมด้วยเทนฮากบอกว่านักเตะทุกคนที่อยู่ถ้าพวกเขาต้องการลงเล่นให้กับเราและพวกเขามีคุณภาพซึ่งผมหวังว่าพวกเขาจะช่วยเหลือทีมได้เราได้เห็นกันแล้วว่าคาเซเมโร่ในอาชีพการค้าแข้งของเขาที่ผ่านมาเนี่ยเขาประสบความสำเร็จมากมายเลยนะฤดูกาลที่ผ่านมาครับเขาสำคัญกับเรามากในความสำเร็จที่เราได้มาดังนั้นเมื่อเขาอยู่ในระดับการเล่นแบบนี้เขาเป็นนักเตะที่มี Impact ต่อทีมของเราเป็นอย่างมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ทุกคนก็น่าจะได้รับคำตอบกันไปนะครับเกี่ยวกับอนาคตของคาเซเมโร่ด้วยนะฮะก็อาจจะไม่ได้แบบมีการการันตีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่ได้ย้ายนะก็เป็นการตอบอ้อมๆแหละว่าคาเซเมโร่เป็นผู้เล่นคนสำคัญเป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์นะฮะแล้วก็สามารถช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับแต่ไม่ได้บอกว่ามีโอกาสย้ายหรือว่าไม่มีโอกาสย้ายนะครับการันตีไม่ได้ก็นี่คือคำตอบของทางเทนฮากนะครับส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะการ The Athletic นะครับมีการรายงานออกมานะครับว่า Manchester United ได้มีการยื่นข้อเสนอรอบใหม่โดยการยื่นรอบใหม่เพื่อทำการรวบสองนักเตะของบาเยิร์นภายในครั้งเดียวนะครับให้มันแบบเร็วที่สุดเลยนะครับก็คือการดึงเดลิกแล้วก็มาสราอุยซึ่งก่อนหน้านั้นน่ะมันจะมีลำดับขั้นตอนถูกไหมฮะอ่ะโอเคนักเตะสองรายนี้คือนักเตะที่แมนยูต้องการแล้วก็เราจะได้เห็นว่าแมนยูเนี่ยจะไปเน้นรายใดรายหนึ่งก่อนเนาะก็คืออาจจะเป็นมาสราอุยก่อนไหมนะครับหรือเดลิกก่อนไหมก็ต้องแบบตามขั้นตอนกันไปแต่เซ็นแน่นอนซึ่งครั้งล่าสุดแมนยูก็ตัดสินใจทำให้มันเสร็จรอบเดียวก็คือยื่นไปเลยแบบแพ็คคู่เป็นสองข้อเสนอให้กับบาเยิร์นแต่สุดท้ายบาเยิร์นก็ บอกปฏิเสธเป็นที่เรียบร้อยนะฮะโดยที่บาเยิร์นก็แจ้งต่อแมนยูเราว่าต้องการเม็ดเงินต้องการข้อเสนอที่มันมากขึ้นกว่านี้นั่นเองแต่ดีลดังกล่าวยังไม่ล่มนะครับโดนปัดแต่ว่ายังไม่ล่มโดนปัดมาหลายรอบแล้วแหละซึ่งการพูดคุยก็ยังคงดำเนินการกันต่อไปจนกว่าจะหาบทสรุปได้อย่างเป็นทางการนะครับทั้งฝั่งของตัวแทนนักเตะเอเย่นนักเตะนั่นแหละแปลกใจที่ทำไมข้อเสนอทางฝั่งแมนยูเนี่ยเอเย่นเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าข้อเสนอที่แมนยูยื่นให้เนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็เอเย่นของทั้งสองนักเตะเนี่ยนะฮะก็มองว่าข้อเสนอที่แมนยูยื่นให้กับบาเยิร์นเนี่ยมันเป็นข้อเสนอที่เพียงพอในการปิดดีลแล้วแต่สิ่งที่มันแปลกใจก็คือบาเยิร์นยังคงมีการบอกปัดอยู่นะครับและนี่คือรายงานจากดิแอตแลนติกนะครับโดยเดวิดออสตินก็ระบุออกมาตามนี้นะครับยังคงเป็นดีลที่ค้างคากันอยู่ในตอนนี้นะดีนโจนนะครับนักข่าวสายวงการฟุตบอลนี่แหละนะครับแล้วก็จะเน้นในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเขาก็ไปเจอข้อมูลวงในมาแล้วก็เอามาให้เรารับฟังทิ้งท้ายกันดีกว่านะครับผมก็ไปเจอมาแล้วก็มาน่าสนใจเขาบอกว่าในช่วงฤดูกาลใหม่นี้เริ่มต้นช่วงพรีซีซั่นเนี่ยบรรยากาศในห้องแต่งตัวเนี่ยมันเปลี่ยนไปโดยที่บทความบทนี้ครับเขาบอกว่าบรรยากาศเนี่ยมันผ่อนคลายมากขึ้นเมื่อเทียบกับในช่วงซีซั่นก่อนซีซั่นก่อนอาจจะแบบตึงเครียดนะฮะมีเรื่องราวดราม่าด้วยมีเรื่องของผลงานอะไรต่างๆที่ไม่ค่อยดีในลีกนะครับแล้วก็เรื่องที่จะต้องจัดการเยอะแยะมากมายก็อาจจะแบบเข้มเลยนะครับแล้วก็กดดันกันแบบทุกคนเลยทั้งนักเตะแล้วก็ผู้จัดการทีมทีมสตาฟโค้ชนะฮะแต่ว่าซีซั่นใหม่ยุคใหม่นะครับการทำงานแบบใหม่ๆมันก็มีเรื่องของบรรยากาศที่ผ่อนคลายลงไปนะครับไม่ได้แบบตึงเครียดมากนักนะฮะมีตัวช่วยเยอะนะครับเทนฮากมีคนรอบข้างที่ดีขึ้นนักเตะก็อาจจะได้ร่วมงานกับโค้ชใหม่ๆเข้ามาแล้วก็รูปแบบใหม่ๆนักเตะรายใหม่เข้ามาดูที่จะมีแนวทางที่ดีขึ้นอะไรประมาณนั้นนะฮะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันผ่อนคลายแล้วก็เหมือนกับผู้เล่นเนี่ยได้รับอิสระในเรื่องต่างๆแล้วก็มีสภาวะจิตใจที่ดีขึ้นเช่นกันนะครับและฤดูกาลนี้ครับจะเห็นได้อย่างชัดเจนวิธีการจัดการนักเตะของเอริกเทนฮากแล้วก็ของแมนยูนะครับแมนยูเนี่ยจะไม่ตัดโอกาสนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมสมมติว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมมตินะครับจะมีนักเตะรายหนึ่งย้ายทีมเนี่ยแมนยูอาจจะคิดว่าโอเคงั้นคุณยังไม่ต้องลงเล่นในช่วงพรีซีซั่นคุณก็ไปเก็บตัวไปรักษาสภาพร่างกายแล้วก็รอการย้ายทีมไปเลยแต่ในยุคใหม่นี้นะครับเทนฮากทีมงานมองว่าวันบิซาก้าแมคโทมิเนมีข่าวการย้ายทีมชัดเจนนะครับมีข่าวอย่างหนักด้วยในวันหนึ่งสองวันนี้อีกครั้งหนึ่งที่มีข่าวกับทางเวสต์แฮมฟูแลมนะครับแต่เทนฮากก็ยังคงเลือกใช้แล้วก็ให้โอกาสวันบิซาก้าแล้วก็แมคโทมิเนตามปกติโดยที่ไม่ได้แบบตัดรายชื่อนักเตะสองรายดังกล่าวนี้ทิ้งไปมันก็มีหลายๆทีมนะที่มีการตัดรายชื่อนักเตะที่มีข่าวการย้ายทีมเนี่ยออกจากการทัวร์ไปเลยในช่วงพรีซีซั่นในการเตรียมทีมหลายทีมนะครับคือสโมสรนั้นเขาอาจจะต้องการ save นักเตะด้วยเพราะว่าถ้าเกิดจะย้ายแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องมาลงทำการแข่งขันแล้วแหละนะครับเพราะมันเสี่ยงเจ็บพอ เจ็บปุ๊บก็อดย้ายกันไปหรือนักเตะก็ต้องแบบคิดในเรื่องของการย้ายทีมไปแล้วก็คงแบบไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับการลงสนามกับต้นสังกัดเดิมอะไรประมาณนั้นนะแต่ทางฝั่งแมนยูมันก็มีอีกหลายทีมนะที่ปฏิบัติแบบนี้นะฮะก็คือไม่ได้แบบตัดโอกาสนักเตะเลยนะครับก็ให้โอกาสนักเตะตามปกตินะครับเนื่องจากสโมสรก็มองว่าบางทีเนี่ยสถานการณ์มันก็ยังแบบไม่แน่นอนเนาะแล้วก็สิ่งนี้มันก็เป็นสิ่งที่ทางสโมสรเนี่ยรวมไปถึงเทนฮากเนี่ยมีการจัดความสัมพันธ์กับทางนักเตะได้ดีขึ้นไม่ได้แบบว่าหักดิบเลยนะครับแล้วก็ให้เวลาในการลงสนามเท่าที่จะให้ได้แบบระมัดระวังนะครับก็อย่างน้อยๆเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่คาดเดาไม่ได้เกี่ยวกับอนาคตเนาะบางทีคุณไปตัดรายชื่อบันวิซาก้าแม็กโทเมเนที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมทิ้งไปไม่ได้แบบดึงตัวมาร่วม pre-season แล้วถ้าเกิดดีลมันล่มนักเตะไม่ได้ย้ายเนี่ยนะฮะความสัมพันธ์มันก็อาจจะแบบมีช่องว่างเกิดขึ้นก็ได้ในแง่ของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะที่ทางสโมสรจัดการเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างสโมสรกับนักเตะได้ดีผู้จัดการทีมก็เช่นเดียวกันเทนฮากก็จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ดีเหมือนกันนะครับแฮร์รี่แม็กไกวร์เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมนะครับแล้วก็เจ้าตัวกลับมาฟิตอีกครั้งซึ่งก็ได้รับโอกาสตามปกติเรียนเลิฟมีอาการบาดเจ็บก็มีการร่วมทัวร์ตามปกตินะครับซึ่งแม็กไกวร์เนี่ยวงในเขาบอกว่าแม็กไกวร์ยังคงเป็นผู้เล่นที่มีความมุ่งมั่นจะอยู่กับทีมต่อไปนั่นคือสิ่งที่แม็กไกวร์ต้องการนะครับแล้วก็มีการพูดกันในวงในทางสโมสรนะครับว่าแม็กไกวร์เป็นนักเตะที่มีความเป็นมืออาชีพสูงมากๆตลอดช่วงที่เขาอยู่กับทางสโมสรแล้วก็แม็กไกวร์เป็นผู้เล่นที่มีประสบการณ์ในอังกฤษในลีกอังกฤษเนี่ยเยอะมากๆเราทราบกันดีและรวมไปถึงเขามี character ความเป็นผู้นำเช่นกันเพราะฉะนั้นโอกาสที่แม็กไกวร์จะอยู่กับทีมต่อไปเนี่ยมันเลยสูงนะครับแต่คนที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือลินเดเลิฟนะครับลินเดเลิฟเนี่ยน่าเป็นห่วงมากกว่าเนื่องจากลินเดเลิฟเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายตั้งแต่ตลาดเปิดรอบก่อนแล้วนะครับแล้วก็ในช่วงซัมเมอร์นี้ก็มีข่าวการย้ายทีมเป็นประจำอาจจะเป็นในเรื่องของการที่แมนยูพร้อมขายเพื่อเปิดทางให้กับกองหลังตัวกลางรายใหม่หรือสัญญาของลินเดเลิฟใกล้ที่จะหมดหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะฮะแต่ในรายของแม็กไกวร์เนี่ยมันแตกต่างก็คือแม็กไกวร์เนี่ยเขามุ่งมั่นมากไม่ว่าจะเป็นตัวสำรองเขาก็รับเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวได้แล้วก็ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองอะไรมากมายอีกแล้วนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่าแมนยูเคยเกือบขายเขาออกจากทีมอะแต่เขาก็ขอสู้ต่อขออยู่กับทีมต่อไปพิสูจน์เองแล้วก็กลับมาได้เพราะฉะนั้นแน่นอนครับว่าโอกาสอยู่เนี่ยจะเยอะกว่านะฮะแต่มันก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่ในช่วงซัมเมอร์นี้แม็กไกวร์มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมเรียนเลิฟก็มีข่าวแต่แมนยูก็ยังสร้างความสัมพันธ์ยังให้โอกาสนักเตะในการร่วมทัวร์ตามปกติโดยที่ไม่ได้ตัดโอกาสเช่นกันนะครับก็นี่คือวิธีการจัดการภายในทีมในยุคใหม่นี้ที่ Ineos เข้ามานะครับไม่ได้แบบหักดิบเหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะฮะการจัดการอย่างเช่นในเคสของ เด เค อาร์ เนี่ยที่สโมสรจัดการได้ไม่ดีถูกไหมฮะเออแบบนั้นเลยนะครับนั่นคือตัวอย่างที่ไม่ดีเลยที่แบบคุณจะแยกทางกับเดวิด เด เค อาร์ นี่แหละแต่วิธีการเนี่ยของคุณเนี่ยของทางสโมสรเลยนะผมพูดถึงสโมสรเลยนะไม่รู้หรอกครับว่าตอนนั้นใครอยู่เบื้องหลังแต่ว่า การจัดการเนี่ยมันไม่ดีทำให้เป็นการแยกทางที่แฟนผีเนี่ยมีการวิจารณ์ด้านลบค่อนข้างเยอะนะครับแยกทางไม่ว่าแต่คุณจัดการวิธีการเนี่ยไม่ดีจริงๆนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วง pre-season ครับก็คือตอนนี้เราน่าจะได้เห็นอย่างชัดเจนเพิ่มขึ้นแล้วแหละว่าดาวรุ่งคนไหนที่มีโอกาสขึ้นมาโลดแล่นกับทีมชุดใหญ่แบบสม่ำเสมอในช่วงฤดูกาลหน้านะครับตอนนี้เด่นๆเลยก็คือแฮร์รี่อามาสนะฮะที่ดูมีแววในตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งก็มีโอกาสนะเพราะว่าลุคชอเนี่ยเราทราบกันดีว่าสภาพร่างกายเป็นอย่างไรมาเลเซียก็อีกราวๆ หนึ่งถึงสอง เดือนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอามาสอาจจะอยู่กับทีมต่อไปนะครับโดยที่ไม่ต้องปล่อยแบบยืมตัวแล้วก็ให้โอกาสอาจจะต้องมีการปรับปรุงกันแหละเรื่องของเกมรับอย่างที่ที่ทุกคนว่ากันแต่ดูมีแววแน่นอนแล้วก็เทนฮากค่อนข้างที่จะเน้นดาวรุ่งรายนี้และนี่คือหนึ่งแล้วนะรายที่สองครับที่ดูเหมือนว่าจะมีโอกาสขึ้นมาร่วมทีมกับทีมชุดใหญ่เพิ่มขึ้นก็คือโทบี้คอยเออร์ในตำแหน่งกองกลางตัวกลางนะฮะที่เทนฮากก็เน้นเป็นพิเศษเช่นกันนะครับเป็นสองดาวรุ่งที่ดูมีแววแล้วก็ดูที่จะมีโอกาสมากกว่าดาวรุ่งรายอื่นที่จะโดนดันขึ้นมามีส่วนร่วมกับทีมชุดแรกมากขึ้นในช่วงฤดูกาลใหม่นี้นะฮะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ